กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำดาบไฟโดยไม่ใช้มอด อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของผมแล้วนะครับ อี พี ที่แล้ว ผมเพิ่งลงไปเมื่อตะกี้ครับ เพิ่งผ่านไปแค่ ยี่สิบ นาทีเอง ผมจะทำ อี พี สองอีกแล้ว เพราะผมไม่มีอะไรทำ ผม อันนี้ผม ผมเพิ่งจะทำเป็น อี พี สองครับ อี พี แรกผมก็ได้ทำเกี่ยวกับกับดักหีบแกล้งเพื่อนนะครับ อี พี แรกของผมนี่เป็น อี พี ที่สอง เดี๋ยวพอผมอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงเลย โอเคนะครับ พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลยครับ ก่อนจะเริ่มเราก็ต้องมาดูตัวแบบก่อนนะครับ แบบจะเป็นมีดอย่างนี้ครับ เป็นมีดแบบนี้ นี่ครับ ตีมันจะติดไฟอย่างนี้ บางครั้งก็ตีไม่ตายนะครับ ตีไม่ตาย เช่นมันจะติดไฟแต่เลือดมันจะลดนะครับ เช่นม้า creeper นี้แล้วก็ตัวอื่นที่มีเลือดเยอะๆนะครับ มันจะตีไม่ตายครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ เตรียมของกันเลยครับ เตรียมแท่งเหล็กนะครับ แบบไหนก็ได้ครับ เอาแบบธรรมดาดีกว่า แท่งตีเหล็กเนี่ยครับ แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนมีดครับ มีดจะใช้แบบไหนก็ได้ ใช้แบบไหนก็ได้ แบบไม้ก็ได้ครับ แต่ผมเอาแบบเป็นเพชรดีกว่า อย่างที่สำคัญตัวพระเอกของเราเลย เราขาดไม่ได้ก็คือสมุดครับ สมุดจะอยู่ชั้น สมุดมันจะมีประมาณ มันจะมีอยู่ จะมีอยู่แปดแถวนะครับ นับจากข้างบนมาแล้วนับจากข้างบน มันอยู่แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ครับ แถวนี้ครับ รองท้ายครับ แถวนี้เลย รองท้ายเลยครับ แถวนี้อยู่รองท้ายครับ มันคือว่า F F นำหน้าครับ ว่า F นำหน้า มันจะมีสองอันนี้ นี่ F นำหน้าเหมือนกัน แต่ข้างหลังมันจะมีตัว I ตัวเดียว เอา เอาอันนี้ดีกว่าครับ มันจะมีสองตัวครับ อย่างว่าอันนี้มันแรงกว่าครับ จริงๆครับ มาเริ่มกันเลยครับ วางแท่งเหล็กไปก่อนเลยครับ โอเค ในสองคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่มีดครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรทั้งสิ้นครับ ช่องที่สองครับ ใส่สมุดไปครับ นี่ครับ สมุด ใส่สมุดเข้าไปครับ เราจะได้นี้มา แล้วก็คลิกเข้ามา แล้วเราก็จะได้เป็นมีดอย่างนี้ครับ มีดนี้นะครับ มีดนี้เลย มีคำว่า F นำหน้านี่ครับ เราจะลองตีกันเลยนะครับ ตี นี่ครับ ตีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตีมันไปอย่างนี้ครับ ตีครับ นี่ครับ ตีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ อันนี้จะเป็นที่ ครับ enchant แบบเก่าๆนะครับ มันจะหายากครับ หาแบบอันนี้ดีกว่าครับ แต่ถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดถ้าหา ถ้ามันโหมดชีวิตรอดครับ แบบนี้มันจะใช้ได้อย่างเดียวนะครับ สมุดมันจะหายากหน่อยแบบนี้มันจะหาง่ายครับ แต่เลเวลมันต้องมากนะครับ ถึงจะทำแบบเป็น enchant ได้โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมหวังว่าน่าจะมี อี พี หน้าๆต่อไปนะครับ โอเคครับ ถ้า ถ้าสนใจหรือถูกใจผมก็โปรดกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด ติดตามคลิปใหม่ของผมครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ